สวัสดีครับ อ่าวันนี้มันวันนี้มีงานประกวดที่สิงห์บุรีนะครับ โรงเรียนสิงห์บุรี เราก็ได้ พอได้เช่าได้ซื้อนะครับ ก็วันนี้จริงๆวันนี้มีไลฟ์ด้วยนะ แต่ว่าขอระบายหน่อยแล้วกัน ทำคลิป ไอ้ นั่นมั่งระบายของปล่อยของบ้างนะครับ เดี๋ยว ในไลฟ์มันถามว่ามันขายได้มันก็ขายได้นะ แต่ว่า มันจะไม่เหมือนคลิปนะครับ ในไลฟ์เนี่ยมันบางทีคนที่เขาอยากได้เขาไม่ได้ดูไม่ทันไงมันก็สำหรับคนที่เฝ้าก็ดีไปนะครับอ่ะ องค์แรกนะครับเป็น เหรียญ กระไหล่ทองปีหกห้านะครับ หลังหนุมาน องค์นี้เจ้าของทำ ทำเดือยหักนะครับทำเดือยหักมันจะเป็นอย่างนี้ไม่มีเดือย ถ้าเกิดว่า มีกล่องกำมะหยี่นะที่ว่าเป็นคล้ายๆแบบนี้แล้วเราสามารถเปลี่ยนเดือยได้นะเอาเดือยมาใส่ได้นะครับ รุ่นนี้ต้องเปิดแค่นี้นะเปิดแค่นี้ถ้าเปิดหักอย่างนี้นะถ้าเปิดหักแล้วมันเดือยมันพอจะหลุดนะครับ เนี่ยเอา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ ตอนนี้ หลังยันหาไม่ได้เลยนะครับ อันนี้เป็นเอ่อ หนุมาน หลังยันมีคนบอกว่า ตอนนี้ สองพันสามร้อย ก็ถือว่าถูกแล้วนะขายกัน หลังยันชั่วโมงนี้ต้องมีถึง สองพันห้าร้อย นะครับ ตรงนี้คัดจมูกสวยโด่งมาให้เลยนะครับ หนึ่งพันหกร้อย บาท หนึ่งพันหกร้อย บาท แจกแม่ครัวอันปาก้าปีหกสอง หกร้อย บาทนะครับ แจกแม่ครัว วันนั้นก็มีคนถามนะ แต่ว่า ไม่มีเพิ่งได้มา แผ่นจานมือนะครับ หลวงพ่อย้อยสระบุรีนะครับ หลวงพ่อย้อยสระบุรี แผ่นเงินนะครับ จานมือหลวงพ่อย้อยสระบุรี หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หลวงพ่อย้อยเสาให้นะ ถ้าจำไม่ผิด ดูแป๊บนึงนะ ถูกแล้ว อันนี้เป็น โภคทรัพย์นะครับโภคทรัพย์ วกวงเดือนนะครับ โภคทรัพย์ เอ่อ วัดทุ่งเที่ยงวัดทุ่งเที่ยง จังหวัดชลบุรีนะครับเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเสกนะครับ เหรียญปีหนึ่งเจ็ดหลวงปู่ทิมเสก เป็นเหรียญออกผิวไฟนะฮะ เหรียญโภคทรัพย์ปีหนึ่งเจ็ดนะครับหลวงปู่ทิมเสก โภคทรัพย์หรือขวัญถุงนะฮะเรียกกัน ตาม ความเข้าใจง่ายๆนะหรือเหรียญขวัญถุงนะครับเหรียญ พุทธคุณก็ต้องทาง ค้าขายอยู่แล้วนะครับหลวงปู่ทิมเสกก็สุดยอดอยู่แล้ว พระเนี่ยสวย สวยแชมป์เลยผิวแดงแป๊ดเลย อันนี้ดูแสงอาจจะแบบ หลอกตาหน่อยนะครับแต่จริงๆนี่ เป็นผิวไฟสวยมากนะครับอันนี้ เอาเหรียญ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเหรียญ ราคา สองพันห้าร้อย บาท มีของเยอะนะครับ ปก พระพุทธบาทสระบุรีนะครับปีสองหนึ่ง หลวงพ่อกวยเสกนะครับไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อโตด้วยหรือเปล่านะครับอันนี้องค์ละห้าร้อยบาท ปกนะครับปกสระบุรีหลวงพ่อกวยเสกแน่นอนนะครับรุ่นนี้ รูปถ่าย ดวงแก้วพระศิวลีนี้ออกที่วัดหลวงพ่อกวยนะครับเลข โค้ด เลขสวยนะเก้าหกเก้า เอาแปดร้อยบาท เลข เลขสวยมากนะครับเก้าหกเก้า เก้าหาม หลวงพ่อรวยนะครับ นี่ก็ซื้อที่งานประกวดมา หลวงพ่อรวย ปีหกศูนย์นะครับ วัฒนมงคลปีหกศูนย์ เนี่ยผิวเป็นรุ้งหมดเลยเป็นรุ้งเป็นประหลอดหมดเลย เอาหกร้อยบาทแล้วกัน ในงานนี้เปิดกันเป็นพันนะครับเนี่ย เอาหกร้อยบาท กว่าจะเจอร้าน ราคาไม่แพงอะ เอาเหรียญละหกร้อยบาทมีสองเหรียญ <coughs> หลวงพ่อรวยเหรียญนี้หนึ่งพันบาทนะครับ ปีห้าแปด หนึ่งพันบาท กฐินปีห้าแปด เอาหนึ่งพันบาท <coughs> ปกโพย้อยนะครับมีในหนังสือหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมัน หนึ่งพันสองร้อยบาท ปกโพย้อย โพใบโพคมชัดนะฮะ องค์พระ เป็นสันนูนขึ้นมาอย่างนี้นะขอบ ซุ้มนะครับดูง่ายอ่ะ หนึ่งพันสองร้อยบาท หนุนดวงหลวงปู่แพ้วนะครับเก้าร้อยบาท ไม่ไม่เบอร์ชัยนาทโทรมานะ <laughs> หนุนดวงหลวงปู่แพ้ว เก้าร้อยบาท ถอดพิมพ์ ถอดพิมพ์วัดหนองปิงนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับถ้าเป็นออกที่วัดหนองปิงเนี่ยจะเป็นเนื้อผงอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อผงน้ำมันเนี่ย คือถอดพิมพ์นะครับถอดพิมพ์เนี่ยก็คือว่าออกที่วัดหลวงพ่อโดยตรงนะครับโดยใช้ บล็อกจากวัดหนองพิมพ์มาถอดนะครับ นี่เป็นเนื้อผงน้ำมัน เนื้อผงน้ำมันเนี่ยขึ้นตัวหนอนแล้วนะ ความเก่าของเขานะครับ เนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อยบาท <coughs> สมเด็จแตกรายงานหลังเรียบ อันนี้ก็เป็นพระโรงงานที่หลวงพ่อ เอ่อเสกนะครับ เป็นพระโรงงาน ถ้านิยมเลยก็เป็นสมเด็จหลังยันห้าแถวนะ อันนั้นน่ะ ตกสองหมื่นนะครับ อันนี้เป็นหลังเรียบ อันนี้เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาทหลังเรียบทันอันนี้เสกนะครับ หลวงพ่อเสก ปีสองหนึ่ง สมเด็จแตกรายงานนะครับปีสองหนึ่ง เหรียญกระไหลทองยาแดงหน้ากากเงินนะครับหลวงปู่เอี่ยมปีหนึ่งห้า ตอนนี้กำลังมาแรงนะองค์นี้ สวยแชมป์เลย ตัวหน้ากากเงินน้ำทองยัง เห็นอยู่เลยนะครับยังติดซอกอยู่เลย กระไหลทองยาแดง <coughs> เนี่ยเอาสองพันห้าร้อยบาทนะครับตรงนี้นะ นิยมสุดเลยนะครับกระไหลทองยาแดง หลวงปู่เพิ่มป้องอ้อยนะครับ ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่ม นี่อยู่ในพลาสติกมาแกะดีกว่า ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่ม อันนี้เอาหนึ่งพัน เจ็ดร้อยบาทฮะ สภาพสวยผิวเดิมนะ ไหลแตกด้วย หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท ป้องอ้อยนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท คำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ หน้าชัดนะหน้าชัด หน้าชัดหลังชัดอะไรแบบนี้นะครับเอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท คำข้าวแล้ว สภาพสวย หนึ่งพันห้าร้อยบาท คะแนนหลังมิ องค์ละหนึ่งพันสี่ร้อยบาท สมเด็จคะแนนหลังมีนะครับหนึ่งพันสี่ร้อยบาท มีสององค์ มีพระเยอะนะ <laughs> พระ พระเยอะแน่นะพระนี้พระเยอะเดินตั้งแต่ตีสี่นะครับ เหรียญกลมเล็ก ปีห้าหกนะครับเจ็ดร้อยบาทกลมเล็กปีห้าหกเจ็ดร้อยบาท ฝนก็จะตกไม่รู้ว่าจะไลฟ์ได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิด ไลฟ์ไม่ได้ก็ขออภัยนะคืนนี้แต่ถ้าไลฟ์ได้จะไลฟ์ให้นะครับ พระพุทธ พระ พุทธ พระพุทธพระพิชิตมารนะครับอันนี้ หลวงปู่ทิมเสกนะครับ พระพุทธพิชิตมาร พระผงพระพุทธพิชิตมาร อันนี้หนึ่งพันบาทนะครับหนึ่งพันบาท เคยขึ้นถึงพันห้านะครับ เหรียญที่มีของเก๊เยอะกว่าของแท้นะครับ มีของเก๊เยอะมาก เหรียญเสกสองร้อยสิบหกองค์ไม่ใช่ไม่ใช่สร้างสองร้อยสิบหกองค์นะครับคือพระที่เสกสองร้อยสิบหกองค์นะครับแล้วก็ ร่วมพิธีวัดทรัพย์ด้วยนะครับพิธีเสกวัดทรัพย์ลำไยด้วยนะรุ่นนี้ นี่ของแท้ผิวแห้งๆอย่างนี้นะคมๆ หายากมากนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ อันนี้เอาหนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะ มีเหรียญเดียวนะครับ หลวงปู่เอี่ยมโคนอนกระไหลทองนะครับ กระไหลทอง ปีหนึ่งสี่ หลังยันห้านะครับ สีคอยจะเพี้ยนอันนี้สีจริงนะสีจริงเป็นอย่างนี้นะครับกระไหลทอง นี่สีจริงนะครับ กระไหลทองสวยแชมป์เลย สองพันบาท <coughs> เหรียญปีห้าเก้า จตุรพิธย้อนยุคปีห้าเก้าคือถือว่าเป็นย้อนยุครุ่นแรกนะอันนี้น่าจะเลี่ยมน่าจะเลี่ยมแปดตังนะแปดตังก็คือ ไม่ใช่เนื้อเงินนะเป็นผสมผสมเป็นเงินผสมนะครับ ไม่ใช่เงินแท้นะเงินผสมลงยา ก็สวยอยู่นะครับก็ เอาเฉพาะค่าเหรียญอย่างเดียวนะครับปีห้าเก้าอัลปาก้าเนี่ยเอา หนึ่งพันสองร้อย บาท อันนี้กรอบก็ให้ไปแบบนี้เลยนะครับเขามาว่าว่ามาแบบนี้นะ เผาหัวก่อนจะได้ไลฟ์นะครับไม่แน่ถ้าฝนตกไม่หนักก็จะไลฟ์นะครับคืนนี้ ช่องทางติดต่อนะครับตามนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ